ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจไปในแนวทางเดียวกันครับ
ว่า
ฮะว่าก็ตามใน IG นะครับผมจำไม่ได้ว่าผมเขียนอะไรไปบ้าง
คือบอกว่าเป็นเพื่อนกันไม่เคยได้เป็นแฟนกันประมาณนั้นกับสา
ครับ ครับว่าไม่ใช่อย่างที่พี่พูดนะ คือมันก็เป็นไปตามที่ผมเขียนไปใน IG ครับ
ว่าคือไม่ได้
ผมเขียนอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูใน IG นะ
ไม่แต่
จริงๆผมจำไม่ได้
แบบคนจะเข้าใจว่าเราคบกับสา
ใช่ผมก็เลยทำให้ไม่ใช่คนเข้าใจว่าตอนนี้ยัง
คบกัน
คุยกันอยู่ผมก็บอกไปในทางเดียวกันว่าเป็นยังไงครับใช่ตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนกันครับ
เพราะอะไรเราถึงต้องออกมาชี้แจงผ่านไอจีขนาดนั้น
อยากให้คนเข้าใจในทางเดียวกันครับ เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าคนก็จะมโนไปเอง เข้าใจผิดไปเอง รวบรวมหลักฐานไปเอง เข้าใจผิดไปเองว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ไปว่าสาเขาผมก็สงสารสาเขาเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย แล้วเขาต้องมาโดนแบบนั้นครับ
เป็นเพราะกระแสคู่จิ้นของเราด้วยไหมคะทำให้สาโดนแบบ โดนว่าแรงอะไรอย่างเงี้ย
ตามจริงแล้วแฟนคลับชาวหมีทุกคนเข้าใจนะ ส่วนใหญ่จะเข้าใจครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนน้อยที่ไม่เข้าใจ ผมก็อยากจะอธิบายไปในแนวทางเดียวกันให้ทุกคนเข้าใจไปในแนวทางเดียวกัน ลงเรือลำเดียวกันนะ
ทางสาเองเขาเครียดแค่ไหนคะ
ครับ เขาเข้าใจครับ อันนี้ผมโทรไปบอกเขาเลย โทรไปคุยเลย โทรไปคุยกับเขาเลยว่ามันเป็นแบบนี้เราขอโทษนะ ที่ต้องทำให้โดนว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาเข้าใจครับ
เขาไม่ได้เครียดหรือนอยหรืออะไร
ไม่เขาเข้าใจครับ
ถ้าหลายคนก็มองว่าที่เราออกมาชี้แจงแบบนี้เป็นเพราะเชียร์หรือเปล่า
เราอยากจะชัดเจนกับ
กับเชียร์ไหม
ให้จิ้นกับเชียร์เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
คือผมอยากให้แฟนคลับเข้าใจมากกว่าเขาเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องตอนนี้ว่าผมเป็นยังไงครับ
ไม่เกี่ยวกับแบบกับเชียร์
กับเชียร์
เราชัดเจนกับเชียร์เราเลยต้องออกมาชี้แจงเรื่องสาหรือเปล่า
ชัดเจนกับเชียร์ก็เอาขออีกรอบได้ไหม
คือเหมือนแบบว่าที่เราต้องชี้แจงอะเพราะว่าเราชัดเจนกับเชียร์แล้วหรือเปล่าคนโยง
อ่าฮะ อ๋อ
ชี้แจงเรื่อง
กับเชียร์
ครับ ครับ
คือหรือเปล่า
ครับ
กับเชียร์ตอนนี้คือยังไงคะ
ก็ตอนนี้เราก็เป็นพี่น้องเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันครับ เป็นคนที่รู้ใจกันครับ ก็เราก็รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงก็รู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรมาพูดแทรกพี่แปะ
ไม่มีอะไร
จีบไหมล่ะ
นี่รู้ใจนี่คือยังไง
รู้ใจมันคืออะไรไงรู้ใจมีแต่ความหมาย
คือ เราก็รู้อะว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
นี่เราจีบเขาหรือเปล่า
อะไรนะครับ
จีบเขาหรือเปล่า จีบเชียร์หรือเปล่า
ผมจีบคนไม่เป็นหรอกแหม
จริงๆเรา
หยอดหรือว่าหยอดหรือว่า
คือ
ยังไง
ผมจีบไม่เป็นหรอก คือส่วนใหญ่มันก็ต้องเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนแหละครับ
นี่คือแบบมันด้วยความสนิทสนมในกองหรือว่าไงฮะทำให้
มันเลย
เขาก็
หรือยังไงคะ
เขาก็ละลายพฤติกรรมเราตั้งแต่เปิดกล้องแล้วครับ ตั้งแต่ fitting แล้วมันเลยทำให้เรามีความสนิทสนมกันมากขึ้นครับ
เชียร์เขาเป็นคนไงคะน่ารักไหม
น่ารักสิครับใครได้อยู่ใกล้เขาก็จะรู้ว่าเขาเป็นคนน่ารัก
หลายคนก็จะ
ชอบไหมคะน่ารักมาก
อะไรนะ
ชอบไหมคะ
ชอบก็ชอบก็บอกเลยสิอย่างนี้เหรอ
อันนี้บอกเลยอันนี้บอกเลยใช่ไหมคะว่า
ไม่รู้สินะ
ไม่แต่คือด้วยความที่แบบว่ามันบางคนเป็นคู่จิ้นกันแต่แบบอาจจะแบบคู่จิ้นคู่จริงอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยลังเลว่าของเราจะมาสไตล์ไหน
จะจิ้นหรือจะจริงดี
จริง
ทุกอย่างที่เราทำออกไปไม่ว่าภาพอะไรที่มันเหมือนกันคือ มันคือความจริงนะมันไม่ได้เกิดจากการ เตรียม ทุกอย่างมันเรียวอย่างที่ตัวพี่เชียร์ ฑิฆัมพรได้บอกไป ครับ
คือมันทุกอย่างที่เป็นคือเป็นตามธรรมชาติของเราทั้งสอง
ใช่เราก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติครับ
แสดงว่าอนาคตก็อาจจะ
มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์
ครับแล้วก็ ตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันครับ
เห็นว่าพาเชียร์เข้าบ้านแล้วด้วย
อันนั้นเกิดจากการไลฟ์ท้ากัน อันนั้นเกิดจากการไลฟ์ท้ากันครับคือเขามาจากที่ทำงานคือธรรมศาสตร์ไงแล้วคราวนี้ผมก็เลยไปท้าเขามาบ้านผมสิเข้าใจมาเลยคราวนี้พี่เชียร์ก็ มาจริงเว้ย มาจริงก็ตกใจสิครับพ่อแม่ก็อยู่กันครบเลย เราก็เลยต้องต้อนรับเขาเป็นเจ้าบ้านที่ดีเหมือนถ้ามีคนไปบ้านพี่ก็ต้องต้อนรับเขาจะไปไล่เขาก็ไม่ได้ใช้เขาอยู่แค่หน้าบ้านก็ไม่ได้
ไปบ่อยไหมคะเชียร์ไปบ่อยไหมคะ
ครั้งแรกครับยังไม่เคยมีใครมาบ้านผมเลยนะ
เป็นผู้หญิงคนแรกที่พาเข้าบ้านป่ะคะ
พาเข้าบ้านแบบโดนบุกอะ
แล้วหลังจากนี้จะมีพาไปอีกไหมคะ
อะไรนะครับ
พาเข้าบ้านอีกไหมคะหลังจากนี้จะพาไปเจอคุณพ่อคุณแม่
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมไม่รู้
คุณแม่ว่าไงบ้างคะ
พ่อแม่ว่าไงบ้างคะ
คุณพ่อคุณแม่เขาก็บอกพี่เชียร์น่ารักดีครับพี่เชียร์เป็นคนน่ารักสวยตัวจริงสวยสวยกว่าในทีวีอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนเชียร์ไหมคะในครอบครัว
เชียร์ยังไงครับ
เชียร์ให้กับเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วครับพ่อแม่ให้เราตัดสินใจเอง
เรียกว่าตอนนี้หัวใจนี้เป็นไงคะกระชุ่มกระชวยดีไหมคะหรือยังไง
ถามใจแป๊บ หัวใจก็เต้นเร็วนะทุกทีที่ถามถึงเขา
เอ้าใจเต้นแรงไปอีก
เต้นแรง
เวลาเจอเขามันเต้นเร็วไหมนะคะ
อะไรนะครับ
เวลาเจอเขาหัวใจมันเต้นแรงกว่าตอนที่พูดถึงเขา
เต้นแรงทุกครั้งเลยนะอันนี้พูดตรงๆเลยไม่รู้จะโดนแกล้งอะไรวันนี้เจอเขาอีกแล้วเต้นแรงอีกแล้วอย่างเงี้ย
ได้ถามเขาไหมฮะว่าเขาโสดไหมอะไรยังไงเราได้เคลียร์ได้เช็คอะไรก่อนไหม
เราก็รู้นะครับว่า ก็พอมีคนเข้ามาคุยกับเขาเหมือนกัน ครับ
ตอนนี้เราคะแนนนำเนาะ
ไม่รู้สิ <laughs> ถามเจ้าตัว
เดินหน้าจีบแล้วพูดอย่างนี้คือเดินหน้าจีบ
อะไรก็ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติสิพี่แป๊ะ
ถ้าเชียร์เขาแบบให้จีบได้จะจีบไหมคะ
อะไรนะครับ
ถ้าเขาให้จีบได้
โอเคอะไรเงี้ยจีบได้
ก็ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติเลยครับ
ถ้าธรรมชาติที่นักข่าวมองคือเรากำลังจีบนะ
จริงเหรอ
อย่าหยอดเต็มๆเลย
โอ้โห
อันนี้หยอดแบบหยอดเลย
หยอดไปเหรอผมหยอดเหรอ ก็ อะไรก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ อะไรสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็ตามนั้นแหละครับ
เรียกว่าตอนนี้กำลังจะมีความรักเนาะ
หัวใจเริ่มมีสิ่ง
งั้นผมก็ดูเด็กขึ้นมาหน่อยดิ
คนมีความรักมั้งดูเด็ก
อันแน่รู้ด้วยรู้ด้วย เดี๋ยวจะโดนค่าลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยร้องออกไปแล้ว
มองเขาคนเดียวใช่ไหมคะตอนนี้
ผมก็มองพี่นะ
มอง "เชียร์" คนเดียว
เอา "เชียร์" "เชียร์" สิ "เชียร์" มี "เชียร์" คนเดียวใช่ไหมตอนนี้อยู่ในใจ
"เชียร์" ก็มีแฟนคลับครับ แฟนคลับก็อยู่ในใจชาวหมีทุกคน
ไม่
ผู้หญิงอะ
ไม่เอาคน
ผู้หญิงแบบ
ผู้หญิงอะครับ
สักคนหนึ่งที่จะเข้ามาคุยด้วย
ที่มันเป็นคนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้จะจี้ให้ได้ใช่ไหมครับ
"เชียร์" คนเดียวเนาะ
จะจบแล้วเหรอ
จบแล้ว
จบแล้วเหรอ
"เชียร์" คนเดียวเนาะตอน
อะไรนะครับ
"เชียร์" คนเดียวไม่มีมองผู้หญิงคนอื่น
คือตอนนี้เราก็คุยกันหลังละครจบครับ คุยกันว่าเราจะจัด meeting ไหมอะไรยังไงครับ
อืม
อืม